ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2568 กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Ucพระโคซิ่ง101ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ เป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกแล้วก็ บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตร ทางช่องก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศถ้ามันไกลกันหนาเจียดก็ย่อมมีค่ารถเพิ่มนะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อน 065-207-6884 พิกัดติดตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับบริหารมาเบิ่งงัวนะครับพี่น้องครับ งัวที่ขายอยู่นี่ เดี๋ยวผมสิ แบ่งเป็น ชุดเป็นชุด ต้นคลิปกับราคาแยกท้ายคลิปกับราคายกด้วยครับพี่น้องครับ มาเมืองชุดที่หนึ่งผู้ใดหา งัวผู้รุ่นเขาขุนครับรุ่นขวบกัว งัวผู้สองตัว ในราคา 15,500 บาทครับพี่น้องครับนี่ตัวที่หนึ่งครับพี่น้องครับ ผู้ไทย แก่ๆแล้วครับเอิ้นขวบกัวประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับ ไทยผสมนะครับพี่น้องครับ อุ่นท้วนสมบูรณ์ดีครับพี่น้องครับ นี่ครับมีสะพายมีหยังอยู่ครับ เอาไปขุนแล้วก็ ตัวผู้ลูกผสมบามันตัวนี้ครับ อายุ14-15 เดือนเช่นกัน นี่ครับสองตัวนี้ในราคา 15,500 บาทนะครับ สนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้มาเมืองชุดที่สอง เป็นแม่ลูกผู้ งัวลูกบ่เกินตัวสามนะครับ ก็แม่ลูกแม่ครับพี่น้องครับ แขนล่าขาเกิ้งครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่น แม่ได้อ้างได้โพนแม่130บวกนะครับพี่น้องครับ อันนี้มันจะชัดครับพี่น้อง แม่ลูกแม่ ลูกว่าเกินตัวที่สามเช่นกันครับ แม่ก็130บวกเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ ไปลงไปยัง นี่ครับพี่น้องเอาไป 19,000 บาทพ่อครับ ชุดนี้ครับ 19,000 บาท วันนี้ ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกชุดที่หนึ่งชุดที่สองใส่กันครับพี่น้องครับ เอาไป 30,000 บาทเพียงๆครับงัวหกตัวครับในกรณียกด้วยครับ ถ้าแยกก็ราคาสีน้ำเลี้ยงครับพี่น้องครับ รับรองคุ้มค่าเป็นราคาแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ กล้าท้ากล้าท่านให้ท่านลองครับพี่น้องครับกล้าท้าให้ลอง บ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับ ในราคานี้นะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับที่นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ